Oh, shorty, wow. Shorty, oh, shorty, wow. Fell in love with the way she walks.
สวัสดีครับพบกับพีทไทยนักคิดนะครับ
Fell in love with the way she talks.
วันนี้เราจะพาไปชมบ้านกันนะครับ
Peaceful protester.
ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยก็อาจจะเคยประสบปัญหาเหมือนใครหลาย ๆ คนนะครับที่สร้างบ้านแล้วโรงจอดรถทรุด ถามว่าทรุดได้อย่างไรนะครับ เนื่องจากตอนที่ออกแบบครั้งแรกเนี่ยเชื่อว่าวิศวกรหลาย ๆ ท่านเนี่ยไม่ได้ออกแบบการตอกเสาเข็มสำหรับที่จอดรถไว้นะครับ มีแต่การตอกเสาเข็มเฉพาะตัวบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำที่จอดรถยังไงก็ทรุดนะครับ ทีนี้ มีหลาย ๆ คนมาแก้ปัญหาด้วยการหาคนมาขยมขยมขยม เป็นการตอกเข็มแบบชาวบ้านชาวบ้าน ถามว่าช่วยได้ไหม ช่วยได้ในเรื่องของการชะลอไม่ให้มันทรุดเร็วขึ้นนะครับ แต่ถามว่าทรุดไหมทรุดแน่นอนนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีเข็มชนิดหนึ่งนะครับ เรียกว่าเข็มไมโครไพล์เข็มไมโครไพล์ดียังไง การที่เราจะเอาเสาเข็มตัวใหญ่ๆเหมือนตอนสร้างบ้านมาตั้งเนี่ย ไม่ได้แล้ว เนื่องจากมีสิ่งปลูกสร้าง มีจัดแต่งสวน มีจัดแต่งอะไรแล้ว เริ่มมีของเกะกะและเข็มไมโครไพล์เนี่ยขนาดมันจะขนาดเล็กลงมานะครับทำให้เคลื่อนย้ายสะดวก ยกไปมาจะวนซ้ายจะวนขวาง่ายขึ้นนะครับ ส่วนประเภทของเข็มไมโครไพล์เนี่ยมีทั้งเข็ม i15 i18 i22 ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันมีการคำนวณโหลดเอาไว้นะครับ โหลดเพื่อ คำนวณว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยควรใช้เข็มประเภทไหนที่จะรองรับน้ำหนักได้กี่ตันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะพาไปชมเข็มไมโครไพล์กันนะครับ ว่าเขาตอกกันอย่างไร และมีวิธีการตรวจสอบอย่างไรบ้างว่าเข็มต้นนี้ ตอกได้มาตรฐานหรือไม่ได้มาตรฐานอย่างไรนะครับ วันนี้เราพาไปชมกันครับ
Practice, yeah. Negativity in the past tense. Shorty looking for balance, yeah. But it's a challenge, yeah. And I admire the honesty, yeah.
I really do.
And baby, honestly, I just want you next to me. You're my protection piece. The way she walks, yeah. Fell in love with the way she talks. Peaceful protester, tell me your message. Go for ransom, I just wanna keep dancing.
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ไซต์งานสวนหลวงนะครับ ซึ่งเป็นลูกค้าของเราเองนะครับ ซึ่งบ้านของลูกค้าเราเนี่ยได้สร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เรามาต่อเติมในเรื่องของลานจอดรถ เราก็ใช้เข็มไมโครไพล์ของเราเนี่ยครับตอกทำเพื่อทำลานจอดรถ ทีนี้เราไปดูกันครับว่าเข็มไมโครไพล์ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง และมีเทคนิคการดูอย่างไรบ้าง ไปดูกันครับ เริ่มจากเข็มนะครับ ไซส์นี้เราใช้เป็นเข็ม I22 นะครับ ซึ่งแต่ละต้นเนี่ยมันจะยาวอยู่ที่ 1.5 เมตร การตอกนะครับ โดยประมาณไซส์เนี้ยอยู่ที่ประมาณ 13 ต้น ก็จะอยู่ที่ประมาณ 19.5 เมตรนะครับ แต่ถ้าเราตอกไปแล้ว เรานับ last 10 bow แล้ว ปรากฏว่ามันยังลงได้อีก เราก็จะเพิ่มจำนวนเข็มไปเรื่อยๆ จนกว่าการที่เรานับ last 10 bow แล้วเป็นไปตามค่าที่เรากำหนด ทีนี้ last 10 bow เราเอาค่ามาจากไหน เราจะมาทำการคำนวณโบเขากันครับ การคำนวณโบเขาเนี่ยมาจากการที่เรานำเสาเข็มเนี่ยครับ มันจะมีค่าโหลดของมันอยู่ว่ามันรองรับได้กี่ตัน คำนวณกับลูกตุ้ม ตุ้มเราใช้อยู่ที่ 1 ตันนะครับ และจุดที่ 3 ครับ ระยะยก เรายกกี่เซนนะครับ ซึ่งไซส์เนี้ยเรายกอยู่ที่ 40 เซนนะครับ เราก็เอา 3 ตัวนี้มาคำนวณเพื่อหาค่าโบเขาหลังจากที่เราได้ค่าโบเขาแล้วเนี่ย เราจะเอาค่านี้มาหา last 10 bow นะครับว่า last 10 bow ของที่เนี่ย ได้มาเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้เราได้มาแล้วคือ 2.5 เซนนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันครับว่าตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่ ไปดูเลยครับ ตอนนี้นะครับเราตอกเข็มไปแล้วนะครับ ได้ 11 ต้นกำลังขึ้นต้นที่ 12 นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าระยะที่เขาตอกเนี่ยมันจะลงไปเรื่อยๆ ตอกจนกว่ามันจะเริ่มมีแรงต้านนะครับ พอเริ่มมีแรงต้านเนี่ยเราจะเริ่มวัด last 10 bow กันแล้ว last 10 bow วัดยังไง ตอก 10 ครั้ง ขีดเส้น ตอกอีก 10 ครั้ง ขีดเส้น แล้วนำค่า 2 เส้นนี้มาวัด ซึ่งไซส์นี้เราได้ค่าโบเขามาแล้วคือ 2.5 เซน 2 เส้นนี้ระยะห่างต้องไม่เกิน 2.5 เซนนั่นเอง ถ้าเกินก็ตอกลงไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะวัดได้ไม่เกิน 2.5 นะครับ พอเราได้ต่ำกว่า 2.5 นั่นหมายความว่าถึงระยะที่ดินด้านล่างเนี่ยครับรับแรงดันของเข็มได้แล้ว เราจะทำลานจอดรถอะไรยังไงเนี่ยครับก็รองรับได้สบายๆแล้วครับ ครับ อันนี้จะเป็นการนับ last 10 bow นะครับ จะมีการวัดระยะยกนะครับ และตอกลงมาให้ได้ 10 ครั้งนะครับ หลังจากนับได้ 10 ครั้งแล้วเนี่ย เราจะเริ่มขีดแล้ววัดดูว่าถึง 2.5 เซนตามตารางโหลดโบเขาที่เราคุยกันตอนแรกไหมนะครับ ตอนนี้ตอกครบ10 ครั้งแล้วนะครับเราก็จะมาดูกันนะฮะว่าขีดที่2นะครับ ห่างจากขีดแรกเกิน 2.5 เซนไหมนะครับ เดี๋ยวเราดูกันเลยครับ อย่างนี้ถือว่าเกินนะครับก็ต้องตอกเพิ่มเข้าไปอีก10 ครั้งนะครับจนกว่าจะได้น้อยกว่า 2.5 นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มทำการตอกใหม่อีก10 ครั้งนะครับผม อันนี้ต่อครั้งที่2นะครับ1 2 9 10 10แล้วเดี๋ยวขีดเส้นกันนะครับแล้วไปดูว่าระยะห่างเป็นยังไงบ้างนะครับ ถือว่ายังเกิน 2.5 เซนเราก็จะตอกงี้ไปอีก10 ครั้งครับ ครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการตอกเข็มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าโบเขาที่เราได้มาเนี่ยมาเช็ค last 10 bow แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จากตรงนี้นะครับที่เห็นเราจบที่เข็มต้นที่13นะครับทีนี้วิธีการเช็ค last 10 bow นะครับเราจะเริ่มทำการขีดเส้นแรกเราเริ่มจากการที่เราเริ่มตอกแล้วรู้สึกว่ามันเริ่มมีแรงต้านเริ่มตอกไม่ลงเราทำการขีดเส้นแรกไว้แล้วตอกไป10 ครั้ง หลังจากที่เราตอก10 ครั้งแล้วขีดเส้นที่2ครับ แล้วทำการวัด ปรากฏว่าเกินค่าโบเขาที่เราคำนวณไว้นะครับเราก็จะทำการตอกอีก10 ครั้งแล้วขีดเส้นครับ วัดอีกครั้งหนึ่งครับ เราจะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนได้ค่าที่เรากำหนดซึ่งเราทำการต่อไปอีก10 ครั้งเราขีดเส้นที่3และทำการวัดครับปรากฏว่าอันนี้ได้ค่าตามโบเขาที่เรากำหนดไว้รอบแรกแล้วนะครับถือว่าเป็นอันผ่านนะครับ โครงสร้างแข็งแรงแน่นอนครับถ้าอย่างนี้
Ei ogena evura kponana uwe ya jerese. Ei ogena evura kponana uwe ya jerese. Nene bedia.
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสิ่งที่พาชมในวันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะได้ความรู้จากเรานะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของเข็มไมโครไพล์เองการนับโบเขาการนับ last 10 bow หลายๆท่านน่าจะเห็นแล้วนะครับว่าทำกันอย่างไรอย่างน้อยผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่เรานำเสนอในวันนี้นะครับจะทำให้หลายๆท่านนำไปตรวจสอบงานของท่านได้นะครับไปตรวจเช็คงานของท่านว่าได้มาตรฐานมากน้อยเพียงใดนะครับ หรือถ้าท่านใดนะครับมีข้อสงสัยอยากได้ความรู้อยากได้คำแนะนำติดต่อเรามาได้ครับบริษัทไทยนักคิดยินดีช่วยเหลือท่านยินดีให้คำแนะนำท่านนะครับและถ้าไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆไม่อยากพลาดเก็บความรู้แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่งเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมพีทไทยนักคิดคิดเพื่อลูกค้าต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ